ชื่อคุณอะไรคะ
ทศพร วรสารครับ
ค่ะ คุณทศพรมีชื่อเล่นไหมคะ
มีครับ มี่ครับชื่อมี่
คุณมี่นะคะ ค่ะ คุณมี่ตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
N สามครับ
ค่ะ ปัจจุบันคุณมี่ทำงานหรือเป็นนักศึกษาอยู่คะ
ทำงานครับ
ค่ะ ทำงานอาชีพอะไรคะ
ครูครับ
อ๋อ เป็นครูนะคะ ครูคืออาจารย์นะคะ ค่ะ เอ่อ อาจารย์มี่มีความรู้สึกหรือความประทับใจอะไรบ้างคะที่ได้เรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ก็อย่างแรกก็คือสอนสนุก <laughs> แล้วก็ได้อะไรมาเยอะจากที่เคยเคยเรียนอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนแต่ก่อนผมเคยเรียนกับโดยเฉพาะแค่ครูภาษาญี่ปุ่นนะครับก็เลยแต่ว่าคราวนี้มาเรียนกับคนไทยเนี่ยมันเหมือนมันแตกต่างกันเลยอะเพราะว่าคือคนไทยรู้สึกว่าจะเข้าใจว่าคนไทยขาดตรงไหนอะไรยังไงแล้วแบบว่าสามารถอธิบายเติมเต็มให้ได้มากกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
อ๋อ แล้วความแตกต่างที่อาจารย์ญี่ปุ่นกับอาจารย์คนไทยก็คืออย่างที่อาจารย์บอกนี่ แล้วนอกนอกเหนือจากนั้นมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ความแตกต่างระหว่างอาจารย์ญี่ปุ่นกับอาจารย์แบงค์นะคะ
ความแตกต่างระหว่างญี่ปุ่นอาจารย์ญี่ปุ่นกับอาจารย์แบงค์นะครับ ก็อาจารย์แบงค์นี่จะสอนสนุกนะครับ แต่ว่าก็จะสำหรับผมก็จะค่อนข้างที่จะไปเร็วนิดนึง แต่ว่าก็พยายามที่จะเก็บทุกอย่างให้ทัน เพราะว่ามันเป็นคอร์สที่กระชั้นชิดนะครับอืมแต่ว่าก็สนุกเป็นคอร์สที่สนุกมากครับ
อ๋อ ค่ะ บรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะอาจารย์คะ
ก็บรรยากาศในห้องเรียนทุกคนก็ต่างคือเวลาอาจารย์ปล่อยมุกก็สนุกนะครับ แต่เวลาที่เราพยายามจะเก็บประเด็นเก็บอะไรก็ทุกคนก็แบบพยายามตั้งใจกันอย่างเต็มที่ครับ เป็นเป็นคอร์สที่ประทับใจมากครับ
อืมค่ะ อาจารย์มีอะไรจะฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็อยากให้อาจารย์แบงค์นะครับเอ่อสอนสนุกสนุกอย่างนี้ตลอดไป แล้วถ้าผมมีโอกาสก็จะ take คอร์สไปเรื่อยๆครับ ครับผม
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณ